แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30นะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ ยังก็จะพาไปดู ป่าสตรอเบอรี่ของเอี้ยงนะคะยังนึกได้ค่ะว่าเอี้ยงก็มีป่าสตรอเบอรี่ของเอี้ยงเหมือนกันนะคะ แต่เป็นสตรอเบอรี่ป่านะคะ ไม่รู้ว่าเขาออกหรือยังนะคะ แล้วก็ยังจะมีป่าต้นราสเบอร์รี่อีกค่ะ ไปดูนะคะว่าจะพอเก็บหรือยังหรือว่ามีคนเก็บไปแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ป่าราสเบอร์รี่เอี้ยงนะคะ เขายังไม่เกิด เอ๊ะ เอ้า หรือว่าเขาเกิดไปแล้วคะนี่ เอี้ยงจำได้ค่ะเมื่อปีกายเอี้ยงก็มาเก็บอยู่ตรงนี้ค่ะป่าราสเบอร์รี่ เดี๋ยว นี่นะคะ มีคนเก็บป่าของเอี้ยงแล้วค่ะ มันทันไหมคะนี่ เอี้ยงต้องไปแล้วค่ะ ไปดูบลูเบอร์รี่เอี้ยงก่อน เอ๊ะ สตรอเบอรี่เอี้ยงก่อนนะคะ ค่ะ สตรอเบอรี่เอี้ยงออกแล้วนะคะ เอี้ยงก็จะเก็บแล้วค่ะ เอ้ย นี่นะคะ มีคนเก็บเหมือนเอี้ยงนะคะ เอี้ยงจะเก็บไปนะคะ <laughs> เอี้ยงลืมนะคะว่าตัวเองก็มีสตรอเบอรี่ป่าเหมือนกันนะคะ เอ้ย หลังจากที่ คอยแต่เก็บแต่บลูเบอรี่ ลืมนึกถึงสตรอเบอรี่โอ๊ยแม่ อุ้ยยังไม่สุกมากนะคะ เนี่ยค่ะ ทำยังไงเอ่ย อยากได้ลูกใหญ่จังเลย เอ้ย ก็เข้าไปได้นะคะ แต่ยังก็ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย อุ้ยเยอะเลยนะคะนี่ป่านี้ ว่าแล้วยังเก็บก่อนนะคะ อะไรก็มีคนเก็บเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่มี อุ้ย อุ้ยนี่นะคะ จะเอาไปกินนะคะสตรอเบอรี่ป่า หลายเยอะแยะเลย ยังเอาถุงมาด้วยนะคะนี่ ดีนะคะ ที่ยังไม่ชะล่าใจไม่เอาถุงมา อือหือ ออกเยอะจริงๆนะคะ อุ้ย เยอะเลยนะคะนี่ นี่นะคะ ก็เก็บเหมือนกันนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้คือเขาสุกเต็มที่แล้วนะคะ พร้อมกินแล้วนะคะ ว่าแล้วเอี้ยงก็เก็บซะหน่อยนะคะ เดินมาไม่ไกลหรอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะเลือกนะคะ โอเคค่ะ ต่อให้มีฉี่หมาหรือว่าอะไรนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่เห็นตอนที่เขาฉี่ สโลแกนเอี้ยงนะคะ แต่มันเยอะจริงๆนะคะ ยิ่งถ้าไปเกิดอยู่ในป่านะคะ ยิ่งสบายกว่านี้นะคะ ดูสิคะ จริงๆนะคะนี่ โอ้ย แต่ว่าอาจจะลูกเล็กกว่าตามที่ไปซื้อตามท้องตลาด เพราะว่าเขาไม่ใช่สตรอเบอรี่ฟาร์มนะคะ ก็นี่นะคะ1 ปีก็มีครั้งเดียวนะคะ ผลไม้ป่า ผลไม้ป่าจริงๆนะคะ นี่นะคะ คือแถวนี้เป็นสตรอเบอรี่หมดจริงๆนะคะ นี่ค่ะ อือหือ มีความสุขนะคะโอ้ใครจะมีความสุขเหมือนเองไหมคะเนี่ยเขาจะว่าบ้าไหมก็ไม่รู้นะคะแต่เยอะค่ะ เดินมาอีกนิดนะคะเขาก็จะต้นสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแต่ว่า ลูกเหมือนจะใหญ่กว่าขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแต่ว่ามันก็ต้องมีแต่ใช่ไหมคะคือเหมือนมันยังไม่สุกดีนะคะอุ้ย ว่าไปนะคะ อุ้ยยังเพิ่งเคยเห็นค่ะ แม่เจ้า ลูกใหญ่มากเลยนะคะ แต่เหมือนจะไม่สุกนะคะ อุ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ นี่นะโอ้ ความสุขของเอี้ยงเหลือเกินนะคะวันนี้เนี่ย โอ้ย ลูกใหญ่นะคะนี่โอ้ว่าไปแต่ยังไม่สุกเอาไว้ก่อนนะคะ อุ้ย ทำไมฝั่งนี้ลูกใหญ่กว่าฝั่งโน้นคะ ว่าไปแต่ยังไม่สุกนะคะแค่แดงๆเฉยๆ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะคะ คนอื่นที่เข้าไปเก็บสตรอเบอรี่ฟาร์มก็มีค่ะว้าย โอ้แม่เจ้าสุกแล้วค่ะลูกใหญ่ด้วยเก็บสิคะเอี้ยงรออะไร <laughs> โอ้ย ลูกใหญ่มากเลยนะคะ สงสัยว่ายังไม่มีใครมาเก็บแน่เลยค่ะ ผู้หญิงชอบเก็บนะคะแต่ว่า กินได้หรือเปล่าคะยังก็ไม่แน่ใจนะคะแต่เอี้ยงเก็บแล้วค่ะ ไม่ให้นกหนูกินหรอกค่ะเอี้ยงจะกิน คือลูกมันใหญ่มากเลยนะคะ อุ้ยนี่แหละค่ะ จะให้ไม่เก็บก็กระไรอยู่นะคะล่อหน้าล่อตาเอี้ยงถ้าขนาดนี้ น้อย ก็เอาสิคะ เขาก็ต้องกินให้มันดิบๆใช่ไหมคะ นู่นนะคะสโลแกนเอี้ยง แต่หอมนะคะนู่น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 นะคะเดี๋ยวเอ็งจะไปหา ดูก่อนนะคะ นี่นะคะเยอะมากเลยนะคะเพียงแต่ว่าเขายังไม่สุกนะคะ เพราะว่าเอี้ยงชิมดูแล้วเมื่อกี้นี้เอี้ยงก็จะไม่เอาไปนะคะ คือว่าอันนั้นมันสุกแล้วค่ะ เห็นอยู่หลัดๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะโอ้ย ยิ่งเข้ามายิ่งได้ลูกใหญ่ค่ะ เฮ้ย Iso
Ei valmis.
เอ๊ะมัน iso iso paljon มินาย
Ei ollut
ลูกใหญ่มากเลยค่ะแต่ยังไม่สุกมากแต่เอี้ยงคิดว่าถ้าปล่อยไว้เอี้ยงก็จะไม่ได้เก็บเหมือนกันนะคะเอี้ยงต้องชิงเก็บก่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเอี้ยงชิงเก็บก่อนนะคะอีกแล้วค่ะนั่งอยู่ก็ แต่ไม่สุกก็เก็บเลยนะคะเพราะว่า เราก็เล่นแบบว่า ใครไม่เก็บฉันก็เก็บก่อนนะคะปล่อยทิ้งไว้มันก็ไม่นั่น เอี้ยงก็ไม่เก็บหมดหรอกค่ะเอี้ยงจะดูเป็นลูกๆไปนะคะว่า อันไหนโอเคจะเก็บก็เก็บ เก็บซี้ซั้วไปก็สงสารเขานะคะเขากำลังจะสุกเลยโอ้โห สมควรจะเก็บเป็นบางลูกนะคะ อุ้ยนี่ค่ะ ไม่ต้องไปถึงสตรอเบอรี่ฟาร์มนะคะ สตรอเบอรี่ป่าของแท้ฝนตกนี่ช่วยได้จริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะยังมาเก็บไม่หมดนะคะ จะเหลือให้เขาสุกเต็มที่ก่อนนะคะ อันนี้แค่ลองเดินมาดูเล่นๆนะคะ แต่ก็ได้จริงๆ นี่นะคะ <laughs> ได้เยอะอยู่นะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ขนาดว่าดูเล่นๆ แสดงว่าถ้าต้นราสเบอร์รี่ยังออกแน่เลยค่ะ พอใจแล้วนะคะ นี่นึกได้นะคะ เกือบจะลืมนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องมาใหม่นะคะ
นี่ค่ะ เอี้ยงก็เอามาเทใส่จานแล้วนะคะ ปีนี้อาจจะสุกช้ากว่าปีที่แล้วนะคะ สตรอเบอรี่ป่าของเอี้ยง เพราะปีนี้อากาศอย่างที่บอกกันนะคือช่วงเมษาหิมะยังตกอยู่เลยค่ะ ก็เลยอากาศแบบคลาดเคลื่อนหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงจะไปเก็บใหม่นะคะ ตอนนี้เอี้ยงจะลองมาชิมดูก่อนค่ะว่ามันได้หรือยัง เพราะว่าถ้าไม่เก็บหรือว่ายังไงก็มีนกหนูมากินเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ลูกเล็กนี่คือกินได้แล้วนะคะ